ธรรมะมีเยอะมากเลยรู้ ลื้อหมดเลย ไม่รู้อันไหนเป็นอันไหนเอามามั่วกันหมดเลย แต่ว่าเอามาน้อมใช้กับตัวเองไม่เป็นเนี่ย นั่นนะ อันนี้เราว่ารู้เยอะ มันก็มีปลาเอามากองไว้เยอะๆเฉยๆแต่ทำกินไม่เป็น แยกไม่เป็นไม่รู้อะไรเป็นก้างเป็นเนื้อ เนื้อหาของอรรถของธรรมก็เหมือนกันก็เป็นแบบนั้น เมื่อครูบาอาจารย์ทั้งหลายท่านเทศให้ฟัง เราแยกแยะไม่เป็น ว่าอะไรสมควรจะเอาน้อมนำมาสอนตัวเอง อะไรสมควรจะวางไว้ก่อน แยกไม่ออกอะไรถูกผิดไม่ออก การฟังก็จะฟังไปอย่างนั้นทุกๆวันนะ เมื่อฟังไปทุกๆวันมันก็ไม่เข้าใจ นานเข้านานเข้ามันก็ดื้อด้านนะ มันก็จะเข้าใจว่า เรามันทำไม่ได้ ทั้งๆที่ยังไม่ได้ทำเลย แล้วก็ตอบตัวเองว่าทำไม่ได้ เพราะยังไม่ได้เริ่มต้นทำไอ้ตัวนั้นนะตัวสำคัญมากเหมือนท่านบอกว่าสุตะมยปัญญาฟัง ใช้ปัญญาฟัง เมื่อฟังได้มาแล้วทำไงต่อก็พิจารณาแล้วคราวนี้ คิดตาม เนื้อหาที่ฟังมา พอจะแยกออกไหมว่าอะไร เป็นประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์นะ ก็มาภาวนามยปัญญาอ้อตัวนี้เป็นประโยชน์ ส่วนที่ไม่เป็นประโยชน์ก็ละทิ้งแล้ว ก็จำสิ่งนั้นมาไว้ แล้วก็เอามา ประดับไว้ที่ใจของตัวเอง กลั้นไว้ไอ้ส่วนที่ไหนมันไม่เข้าท่าก็ทิ้งมันไป นะ แค่นั้นเองใจก็เกิดความปีติเกิดความสุขเกิดขึ้น เมื่อมันเกิดความสุขความปีติเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆบ่อยๆ ทีนี้มันก็ฉลาดเนี่ย ฉลาดในการฟัง คราวนี้มันจะรับรู้จากภายนอกมามันเลือกละ อะไรสมควรฟังอะไรไม่สมควรฟังคราวนี้มันแยกแล้ว เนี่ยปัญญามันจะเกิดขึ้นด้วยการฟังแบบนั้น อันนี้ไม่สมควรฟังมันก็ปล่อยผ่าน ฟังแล้วไม่มีสาระ ก็ปล่อยผ่านไปไม่เอามายึดติดให้กับตัวเองให้ตัวเองทนทุกข์ทรมานอยู่ นั่นนะผู้ฟังเป็นด้วยปัญญา เนี่ยสุตมยปัญญาฟังแบบปัญญาฟังแบบนั้น